มาเลยป่ะ ว้า ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยคันนี้ โอ้ ไงรถกรุงเก่ากรุงเก่ารถกรุงเก่า <laughs> บอกเขาเมื่อกี้ว่าไงอ่ะไปไม่ไกลครับน้องไปไม่ไกลพี่ไปนิดเดียวพี่ไปไม่ไกลพี่กลัวพี่ไม่อยากขี่เร็ว เจ็ดลูก เชื่อไหมเสียงระดับนี้ ลั่นแบบนี้ คิดว่ารถต้องเป็นรถแบบซิ่งจ๋าเลยใช่ไหม
ใช่
เพลาลอยนะ เฮ้ยเพลาลอยจริงๆ โอ้เดี๋ยวหาว่าโม้เพลาลอยจริง เดี๋ยวให้ดู แล้วถนนมันโคตรโล่งเลยที่เนี่ยกรุงเก่ากรุงเก่าไม่ใช่โยยานะเก่ากว่านั้นอีก สุโขทัย <laughs> โขทัยดิโขทัย โขทัยโขทัย เฮ้ย เป็นไรอะ รถโขทัยเป็นไรแล้ว เฮ้ยเช็คเด้งว่าวะเนี่ย ต้องเห็นมีเด้งเลยอะ เอา อะไรกันเนี่ย ลงไปดูดี โธ่มาตั้งไกล เหมือนเช็คมันเด้งว่าวะก๊อฟ เฮ้ยเปิดฝาโปร่งดูดีกว่ามาเปิดมาขอร้องเลยอย่าให้มีอะไรเยิ้มไม่แตกไม่หักก็กลับบ้านได้ เป็นไรวะ หึ
แห้งอยู่พี่
อะไรแห้งอะน้ำมันดิแห้ง <laughs> เฮ้ย เสียงไม่ค่อยดีเลยวะ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ผมพามาร้านที่ อยู่ในจังหวัดสุโขทัยหรือเมืองเก่านั่นเองถ้าถ้าถ้าบอกว่าสุโขทัยเนี่ยปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นจังหวัดที่เงียบ เรียบง่าย slow life chill ๆนะฮะเพราะว่าเป็นเมืองเก่าตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยาเกิดด้วยซ้ำนะก็คือจังหวัดสุโขทัย ซึ่งร้านนี้น่าจะเป็นหนึ่งเดียวที่ทำระบบถุงลมช่วงล่างล้อยางทุกอย่างครบถ้วนระบบช่วงล่างครบเลยนั่นก็คือร้าน เค เค พี การยางนั่นเองฮะและที่สำคัญร้านนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำมันเครื่องเรอาของเราด้วยไอ้ยะ โอ้โหขายดีมากสุโขทัยก็ต้องมีอ่ะ นี่จอดเช็คเมื่อสักครู่นี้นะว่าเป็นยังไงบ้างเห็นเสียงแปลกๆนึกว่าไปเสียแล้ว แต่ต้องบอกก่อนเลยนะร้านเนี้ย ทำทุกอย่างแม้กระทั่ง remap อ่ามีทุกอย่างจบที่ร้านเดียวครับเดี๋ยวพาไปชมกัน เฮ้ยบูธไม่มาว่ะ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยลุงมาทีไรนี่ไอ้หนูต้องทำรถใหม่เลยนะนี่ดูแล้วดิ เออเดี๋ยวกลับไปไอ้หนูไอ้หนูโอ้ยเขายิ้มมาทั้งร้านแล้วรู้ชะตากรรมมั้งไหมไอ้หนู มึงลงไปบอกกันดิว่าไอ้หนูบูธทำไมไม่มาเดี๋ยวเช็คอินในร้านเนี่ย ท่อหลุดเหรอ
ท่อหลุดพี่ เดี๋ยวให้น้องใส่ให้
อ๋อ ไหนไหนอ่ะใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่ก่อนเช็คอินในร้านได้ป่ะ
ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เช็คอินในร้านแหมเมื่อกี้ยังไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเลย แค่อะไรนะวงเวียนไปซะแล้วอ้าวอันดับแรกเดี๋ยวแนะนำตัวเองเพื่อนทางบ้านหน่อยฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมแบงค์ เค เค พี การยางครับเจ้าของร้าน เค เค พี การยางครับผม
ก็คือตรงเนี้ยที่อยู่ตรงข้ามวัดบ้านนาเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับผม
เปิดมานานยังแบงค์
เปิดมาเข้าปีที่สี่แล้วครับ
สี่ปี
สี่ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เปิดที่ไหนไหมหรือตรงนี้เลย
ไม่มีครับมาที่นี่ที่แรกเลย
อืมกี่ปีครับบอกเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทางบ้านที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะคนสู้ชีวิตไว้เออมันจะได้มีแนวทางแต่จะบอกก่อนว่ามันจะประสบความสำเร็จทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะอ่าอันนี้มันอยู่ที่จังหวะชีวิตด้วย
ครับ ครับ ผมทำอยู่ในบ้านมาก็ประมาณสองปีพี่สองปีที่
สองปีไม่นานนะ
ที่จับยางเปอร์เซ็นต์ขายนะแล้วมาอยู่ที่นี่ก็มาเริ่มตั้งแต่ยางเปอร์เซ็นต์เหมือนกันล้อมือสองประมาณสิบกว่าชุด
เออ สี่ปีทำไมมันโตเร็วขนาดนี้วะ
ก็พัฒนาพี่ค่อยๆ เอ่อเก็บไปแล้วแรงกดดันด้วยครับบางทีเรามาไม่มีของไม่มีอะไรให้ลูกค้าเงี้ยพี่เราก็เลยเก็บเป็นเงินก้อนเงินก้อนแล้วค่อยๆลงค่อยๆลงเพิ่มลงเพิ่มลงเพิ่มอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม เออค่อยๆลงเพิ่มแล้วลูกค้าคู่ค้าก็มีเครดิตเครดิตให้ด้วยอะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่าใช่ครับ
เออมันก็เลยแบบ
มาได้ไว
สามารถที่จะลงของลงอะไรได้เยอะ
ใช่พี่
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมที่ผมมาที่นี่เนี่ยอันดับแรกก็คือว่าเขาเป็นร้านที่ขายดีเลยนะแล้วก็ลูกค้าเยอะแต่ที่เนี่ยทำอะไรบ้าง
ก็จะมีพวกช่วงล่างพี่ช่วงล่างย้ายแหนบทรงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ชุดเบรก
อืม อ่าฮะ
ใช่ครับไล่รถไล่ทรงอะไรพวกนี้ครับ
ผมเห็นเป็นเบรกแบบที่เขาใส่เบรกซิ่งต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับ
โช้คก็มีล้อแม็ก
โปรพงโปรพัดมีหมดล้อแม็กมีใช่ครับ
เอ่อเลดเอ็กก็มีแล้วก็ล้อแม็กก็ ลายฮิตฮิตทั่วไปมีหมด
มีหมดใช่ครับมีหมดมีทุกแบรนด์
แม้ก็ รวมถึงตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ครับผม
ก็มี
ครับมีครบพี่
เออระบบช่วงล่างก็คือจบได้ที่นี่เลย
ครับ
น้ำมันเครื่อง ก็มี
น้ำมันเครื่องก็มี
ที่นี่เป็นตัวแทนเลอาด้วยเป็นยังไงถามก่อนเลอาเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ส่วนมากมาถามเยอะครับเลอา
อืม
ใช่ใช่พี่แล้วเขา
แล้วกลับกลับมาใช้อีกไหม
กลับมาพี่กลับมาเจ้าเจ้าที่ใช้เลอาเปลี่ยนเลอาไปตอนแรกเอ่อครบหมื่นโลเขาก็กลับมาเปลี่ยน
เขาก็มาเปลี่ยนอีก
เขากลับมาเปลี่ยนใช่เปลี่ยนเลอา
ครั้งแรกอาจจะเป็นกระแสครั้งที่สองก็คุณภาพนะถ้าไม่คุณภาพก็คงไม่อยากจะใช้แล้วล่ะ
ใช่ครับ เขาลูกค้าเคยบอกว่ามันพอเปลี่ยนไปต่างจากเดิมเยอะเลยพี่ความลื่นเสียงเสริงอะไรเงี้ยที่ของเครื่องยนต์อ่ะ
อืม เพราะเราใส่อีโคไลเซอร์เข้าไปด้วย <laughs> คืออย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูผลงานก่อนสำหรับที่นี่ฮะ รถที่ทำจากร้านเรามีรถแนวไหนบ้างอย่างเช่นข้างหน้าเนี่ยเป็นเชฟเลยคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับแบงค์
คันนี้ก็มีจัดทรงพี่โหลดหน้าโหลดหลังพี่ประมาณนี้ครับ
อืมหน้าหน้าหน้าโหลดเท่าไหร่
หน้าตัวนี้จะอยู่ประมาณนิ้วครึ่งพี่สองนิ้ว
เหรอเฮ้ยมันก็ดูแบบเหมือนเตี้ยแล้วหลังอะหลังเยอะเลยนี่
ใช่ อันนี้หลังเยอะครับหลังนี้อันนี้แกมาเพิ่มเอ่อเป็นชุดถุงลม
อ๋อนี่ถุงลมแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่เป็นชุดถุงลม ลูกค้าแกเน้นใช้งานด้วยพี่ไม่ได้เอาลงเยอะยกได้พี่ยกได้
ยกได้ไหมยกได้ไหมเนี่ยอันนี้อ่ะเดี๋ยวยกอ่ะแบงค์ยกให้พี่ดูหน่อย อุ้ยขึ้นเร็วอ่ะ
ครับ
เฮ้ยมันดีมากเลยนะมันขึ้นเร็วอ่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นเร็วลงเร็วนะเนี่ย
ใช่ขึ้นเร็วลงเร็วใช่พี่
ใช่ไหม มีรับประกันยังไงบ้าง
ผมรับประกันปีหนึ่งครับรั่วซึมถุงลมแตกอะไรเงี้ยผมรับประกันให้นอกสถานที่ใช่นอกสถาน
หนึ่งปี ทุกกรณี
ใช่ครับนอก
หลุดจากสุปีไปแล้วอ่ะ
ผมก็ดูแลให้ถ้าเป็นลูกค้าใช่อย่างสายรั่วสายอะไรเงี้ยมันรั่วระบบลมมันรั่วอะไรเงี้ย
<laughs> เอาดูแลนะ สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นสามพี่สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามนะท่านผู้ชมนะอ่ะแล้วอย่างเงี้ยไอ้รถเพลาลอยแล้วเนี่ยนี่ก็ถุงลมน่ะโบเลย
ใช่ครับ อันนี้อันนี้เป็นรถที่ร้านพี่
อันนี้มันเป็นถุงลมแบบไหนเหมือนกันปะ
เป็นถุงลมเหมือนกันครับเป็นถุงลม สอง แอล เหมือนกันแต่เป็นปั๊มสองตัวสี่วาล์วพี่มันแยกอิสระได้ซ้ายขวาขึ้นลงพร้อมกันได้
อืม อ่ะ อ๋ออันอันนี้จะเด็ดกว่าอันนี้หน่อย
ใช่ อ่ามันสามารถแยกขึ้นลงซ้ายขวาได้ครับ
ซ้ายขวา เอออันนี้คือเหมือนทำโชว์ให้ลูกค้าดู
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเป็น remap อะไรก็จบที่นี่
ใช่ครับ
เหรอมี remap ด้วย
มี remap ด้วย
กี่บาทเริ่มต้นกี่บาท remap
เอ่อ remap เริ่มต้นห้าพันเก้าพี่
ห้าพันเก้า
ใช่ครับ
ดูแลกันยังไง
ดูแลเอ่อจูนจูนแก้เจ็ดวันฟรีใช่พี่
ภายในเจ็ดวันมึงไปซัดเลย
ใช่ไม่พอใจเพิ่มรถได้
ไม่พอใจก็ทำ ฮัลโหล
ใช่
เออเว้ยเขาท่าดีเว้ยแล้วงี้เราคิดเพิ่มเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเขารีกับเราแล้วก็มา up เทอร์โบมาแก้วงแก้วาล์วกับเราเพิ่ม
แก้วงแก้วาล์วเพิ่มก็อยู่ประมาณเพิ่มประมาณพันหนึ่งพี่ค่ารีใช่ครับ
อ๋อโอเคทางนั้นรับได้อยู่ผมอ้าวเดี๋ยวไปดูรถลูกค้าเราอีกเฮ้ยทำไมนี่นี่เชฟเยอะอย่างวะ
เชิญครับ
นี่ก็เชฟเนี่ย
ใช่อนุรักษ์ไว้พี่ลูกค้าไม่ยอมขาย
เหรออันนี้ก็ถุงลมไหม
ใช่ ถุงลมพี่ถุงลมหน้าหลัง
อ้าวอันนี้หน้าหลังเลยอันนี้จัดที่เราอันนี้อุปกรณ์พวกนี้มาจากร้านเราปะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วอ่ะเดินอินเตอร์แบบนี้เท่าไหร่ไม่รู้อินเตอร์สำเร็จเนี่ย
อินเตอร์สำเร็จแบบนี้อยู่หมื่นกว่าบาทพี่
หมอหมื่นกว่าบาทมีดัดทรายไหม
ใช่ มีครับ
อ๋อดัดทรายก็จะเพิ่มไป
มันแล้วแต่งานบางบางแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกพี่มีตั้งแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นถึงสองหมื่นก็มีที่เป็นแบบแบรนด์เลย
อืม อ๋อก็คือดัดทรายเลย
ใช่ครับ
นี่นี่ก็อีกหนึ่งคันที่เป็นรถสุโขทัย
ใช่
นะผมบอกก่อนนะมันไม่ได้หวือหวานะฮะแต่เขาเป็นรถใช้งานจริงแล้วคือผลงานจากร้านจริงๆนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่มาโชว์ให้หน่อยมาโชว์ให้หน่อยไม่ไม่
ครับ
อันนี้ทำจริงๆอ่ะอย่างเช่นคันนี้ทำอะไรจากเราบ้างฮะ
อันนี้ก็มีทรงพี่ทรงล้อยางแล้วก็มีถุงลมเหมือนกันแต่เป็นถุงลมหลังนี่เป็น
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้อยู่สองหมื่น สองหมื่นปลายพี่
ทำไมถึงสองหมื่นปลายอะดูราคาสูงอยู่
ก็มันมันแพงงานดักพี่
อ๋อไหนยกหน่อยยกหน่อยอ๋อ
ใช่ ยกประมาณนี้
โอ้อันนี้ก็ขึ้นเร็วนะ
ขึ้นเร็วลงเร็ว
เออขึ้นเร็วลงเร็วเนี่ย
นี่กองเลยพี่แต่ลูกค้าว่าจะมาเอาลงอีกพี่ตอนนี้ลองลองเอาไปใช้ก่อน
โอ้ ทำยังไงมันจะลงอีก
ก็มีเว้าเว้าคัสซีเพิ่ม
วันนี้ไม่เว้าใช่ปะ
เว้าพี่แต่เว้าน้อยเว้า step แรก
อ๋อ
ใช่มันก็จะลงประมาณชนยางพอดี
ถ้ากองเลยก็คือต้องเว้าครับตีเพิ่ม
ใช่ครับ
อืมนี่ฮะสองหมื่นกว่าบาทนะท่านผู้ชมฮะ ครบนะถ่วงล้อถ่วงยางล้อยางออฟโรดอะไรก็มีหมดทุกอย่างเลย
มีหมดครับพี่
มีให้เลือกเลยและวันนี้พูดถึง มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้กับเพื่อนๆทางบ้านที่ชมอยู่ไหม
ชมอยู่ไหมตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นเลอาอยู่พวกถ่ายน้ำมันเครื่องเลอา
ไอ้ยะ อ่ะ
ผมแถมเสื้อหนึ่งตัวเสื้อร้านหนึ่งตัวเลย
ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่เสื้อตัวนี้เลย
ขายน้ำมันเครื่องที่นี่ต้องแบรนด์ เอ อาร์ นะครับ
ครับ
แถม
เสื้อ
เสื้อหนึ่งตัวเลือกไซส์ได้
ร้านหนึ่งตัว ใช่
อ่ะแล้วมีโปรโมชั่นล้อยางด้วยไหม
เลือกใช้ได้ เอ่อตอนนี้ผมก็มีจัดโปรอยู่พี่ล้อล้อใหม่ อยู่เก้าพันเก้า
ไหนเก้าพันเก้าไหนเนี่ยเหรอ
นี่ใช่
เฮ้ยได้นะเนี่ย
จะมีจะมีตัวเอ่อตัว V ตัวนี้พี่ที่จะเพิ่มหน่อยแต่ก็ไม่เพิ่มเยอะเป็นหมื่น
เอานี่มันเก้าพันอันนี้ไม่ใช่เก้าพันเก้าเหรอ
อันนี้เป็นตัวหมื่นเก้าร้อยพี่ตัวนี้
อ๋อหมื่นเก้าร้อยสวยนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเนี่ยเหมือนกันปะ
ใช่ ผมเอามาทำโปรให้พี่
มัน เท่าไหร่นะ
หมื่นเก้าร้อย
หมื่นกับเก้าร้อย
ถ้าเป็นล้อล้อสี่พวกนี้พี่เก้าพันเก้าทุกรายเลย
พวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
พวก
ออฟศูนย์ก็เก้าพันเก้าพี่
อ๋อออฟศูนย์ พูดอย่างนี้มาดีนะเนี่ยออฟศูนย์เนี่ยพูดถึงกันนะเพราะว่าใส่พวก เอส ยู วี อ่ะสวยเลยหรือไม่ก็ไม่อยากล้นก็ E-band
ใช่ครับ
เออใส่ E-band ไปเออดีไว้เก้าพันเก้าอุ้ยถูกนะเนี่ยทำเล่นไป
ครับพี่
แล้วถ้าเกิด turn อ่ะ
เทิร์นก็จ่ายอยู่ไม่ถึงหมื่นพี่
ก็ก็ลดลงไปอีกเหรอ
ใช่ครับจ่ายก็ลดลงไปอีกล้อเทิร์นล้อ
อ๋อแล้วนี่ราคาไม่รวม turn
ใช่ครับ
หูตายถูกอ่ะแม่งถูกมากเลยนะถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาใช้บริการที่นี่ได้อย่าลืมนะฮะน้ำมันเครื่องแถมเสื้อมาได้เลยกับเลอาแล้วก็โปรต่างๆอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นล้อ
ครับ
เก้าพันเก้า อุ้ยถูกแล้วอ่ะ
ใช่
จะถูกไปกว่านี้ก็คงไม่ต้องไม่มีแล้วมั้ง
<laughs> ไม่น่ามีแล้วพี่
โอ้สุดยอดมากๆเลยท่านผู้ชมฮะนี่ครับฝากไว้ด้วยกับร้าน เค เค พี
ครับ
การยางนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทางบ้านสนใจติดต่อไง
ได้ครับ เอ่อติดต่อได้เลยครับเอ่อศูนย์เก้าสามพี่สามหนึ่งสี่ห้าสามศูนย์หกครับ
อืม
ติดต่อได้ที่ร้านหรือเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ครับพิกัดอยู่หน้าวัดบ้านนาเลยพี่
อยู่ตรงข้ามวัดอะดูง่าย
อยู่ตรงข้ามวัดบ้านนาเลย
เออ เฟซบุ๊ก อะไร
อ่า Facebook ก็เอ่อ เค เค พี กันยางเลยครับ
เค เค พี การยางนะ
ใช่ครับแต่เฟซส่วนตัวก็ณัฐวุฒิแก้วกำแพง
อืม
ครับผม
เอาอย่างนี้ก่อนจะจากกันไปวันนี้ขออนุญาตก่อนเช็คอินหน่อยไหนๆมาแล้ว
ได้ครับพี่
แต่เอาถอยเข้าร้านหน่อยออกไปถนนเดี๋ยวควันออกไปข้างนอก
ได้ได้ได้ครับ
นะ เอาแค่ตรงมุมนี้พอไอ้ดูนี่มันแรงจริงหรือเปล่าขอบคุณมากนะฮะขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ หมุนป่ะ เอาเป็นว่ารู้กัน เอาเป็นว่ารู้กัน เหลือไว้เขาซ่อมมั่ง